สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปผู้อยู่ไกลอยู่ไกลสู้ผู้สุคนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับกลับมาพอกับผมครับคือเก่ากับบ่าวแจ็คนะครับผม พอดีครับมี เอฟ ซี ครับน้องๆเพิ่นขอมาครับ เพิ่นว่าอยากให้บ่าวแจ็คนี่กิน กระปูชุบแป้งทอดนะครับกับ ตำบักหุ่งพี่น้องแต่ว่า มื้อนี้บ่าวแจ็คบ่ได้บ่ได้ทอดเด้พี่น้องเป็นหนึ่งครับหนึ่ง นะครับหนึ่งเอาพี่น้องเพราะว่ากับกระปูกระแทแซ่ไปแล้วบัดนี้มันมันบ่มีแป้งพี่น้องนะครับ ก็บอกหอยนี่บ่าวแจ็คเป็นงมมานี่พี่น้องนี่นะครับ บอกหอยเชอรี่แต่ว่าไปได้กินแต่ว่าตาออกเลยพี่น้องเพราะว่าบางทีคนแพ้กับแพ้ได้ครับมันมีเส้นไม่มีตาอยู่นะพี่น้องมันสีเมาเพิ่นว่า บ่าวแจ็คกินเกาตาออกคือเกาพอดีครับนี่ครับหลานสาว อาหารหลักบ่าวแจ็คครับนี่โอ้ยว่ามาน้ำลายติดคอเลยพี่น้อง นี่ครับ เป็นตำบักฮุงครับอาหารหลักครับนี่ได้หลานสาวมาตำให้กินพี่น้องบ่าวแจ็คตำมาได้ก็จังออกสีเข้มนี่แหละย่านเป็นโรคไต มาพี่น้องมาบ่บอกหลายอย่าห่างครับผู้อยู่ไกลอยู่ไกลมาครับมากินกับบ่าวแจ็คแซ่บพี่น้องมา นี่ครับใส่ตัวนี้ก่อนเลยนี่นี่ บ่ได้ไปบ่ได้ไปถ่ายหลังบ้านพี่น้องเพราะว่าอากาศครึ้มครับพี่น้องคือจังฝนสิตกนี่แหละ หางบ่ตกจักเทียฝนก็ได้เป็นครึ้มๆมาลมก็แห้งพี่น้องก็ได้มาถ่ายอยู่ในบ้านนี่แหละเอาอยู่หน้าเฮียนเจ้าของรถ นี่ครับ นี่พี่น้องนี่บักหอยนะครับแต่ว่าต้องเอาตามันออกก่อนได้พี่น้อง เนาะ มันสิเมาแต่เสร็จเมามัน นี่เลย ใส่กระตำบักหุ่งโอ้ยบ่ได้เอาผ่ามานำมาได้ไหม ผ่ากิโลก็บ่ได้มานำเลยผ่ากิโลก็ได้ นี่พี่น้องขัวใส่ได้โอ้ยขออภัยเลยครับพี่น้องหยิบผ่าจังหน่อยหนึงก่อน ล้มกับที่สีแห้งล้มกับว่าล้มหนาเกี่ยวเข่าได้ยังนี่ นี่พี่น้องหัวใหญ่ๆครับนี่ใส่เลยครับนี่ นี่นำเลยนะฮะ เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้กินกระปูเพิ่นว่า ทางบ่ได้ชุบแป้งทอดได้มื้อนี้หนึ่งเอาได้เอาครับเพิ่นว่า อืม ไปเพิ่นตำให้กินก็แซ่บเนาะตำบักหุ่ง ผักบุ้งครับ เก็บมาอย่างนี้พี่น้องเนี่ยอยู่คลองหลังบ้านครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวตัวมันแสบพี่น้อง มันหอย เก็บมาแล้วสองมือครับ กลับมาแซ่ไป ให้มันคลาย คลายของเสียจากร่างกายมันก่อน ล้างดีๆแล้วก็มาหนึ่งพี่น้อง เอาตามันออกเด้ มันก็จังหอยโขงมันเท่านะพี่น้องเนาะ แต่บอกหอยโขงมันเท่านี่โอ้ย กินมดหน่วยเลยพี่น้อง บ่กินแต่เปลือกเด้ มา อืม หนึ่งสมุนไพรพี่น้อง ตะไคร้ ข่า ใบกะเพรา ตะห้องซึ่ง คุยกับตะบกหงข้ามมันง่ายพี่น้อง ขออนุญาตครับใส่มือเลย มันจังขัก ตำบักหุ่งเขาจ้า หอย เป่งๆพี่น้อง มอง มองใครมันต้องออกได้พี่น้อง เพราะว่า บอกหอยซุ่มนี่มันติคล้ายแบบ คล้ายสารพิษลงบอกหอยบ่าวแจ็คเบื้องตามคลิปเดี๋ยวครับที่เพิ่นเพิ่นบอกมานะ เอาไข่เหลืองๆมันออกกับตามันนะครับพี่น้อง เพิ่นว่า บ่คือจังบอกหอยโข่งเด้บอกหอยโข่งมันกินได้หมดทุกหน่วยบ่ บอกหอยโข่ง กินได้หมดแต่นี่มัน เราก็ต้อง กินก็ต้องระวังแน่เด้อพี่น้อง นะครับบ่แนะนำนะครับบ่แนะนำให้เด็กน้อยนะครับลูกเด็กเล็กแดงนะครับที่เห็นแล้วก็ ให้อยู่ในความ ดูแลของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในการกินหอยมื้อนี้นะครับ อยู่ข้างทางพี่น้องรถมันเสียงดังแน่นะครับต้องขออภัยพี่น้องเด้อ นี่ครับ ถ้าลูกหลานจะกินก็ให้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่าไอ้ บางทีหยำบ่แหลมมันติดคอเด้อพี่น้องติดคอติดแขวนะครับต้องให้ ผู้หลักผู้ใหญ่เบิ่งนำเลยพี่น้อง เพื่อลูกหลานไปกินน้ำมันสิ ย่านไปติดคอพี่น้อง นะครับ โอ้ เสียงรถเครื่องก็ได้ ลมมันแห้งพี่น้อง ลมไว้ๆพี่น้องก็ยังสิเกี่ยวเข่าครับคือสิหนาวนี่ ฝนจะบ่ตก มีเสียงแทรกเนี่ยก็ขออภัยพี่น้องเด้อ หลังบ้านมันไทยบ่ได้ เป็นขึมๆมากแล้วก็เป็น จังไหนบุ ก็เลยเอาท้ายในบ้านเนี่ยรถ ตัวนี้ตัวหน่อยจ้ามันใส่ไปน้องเอาบ่เห็นดอกตามมันก็ได้นำเลย นะครับ ตัวเดียวจะเป็นยังคือ กระปูหนานี้บ่ค่อยมันเลยพี่น้องบ่ค่อยไข่เลย บ่ค่อยจังตอนฝนตกใหม่ พี่น้องตัวง่ายพี่น้อง เป่งๆนะครับพี่น้อง นะครับ
ไปไหนเนาะ ตกเบ็ด ตกยัง
นะครับเนาะ โจ้โจ้ เด็กหน่อยมากพี่น้อง บ่ใครพี่น้องเสมอเนี่ยนะครับ บ่ก็จังตอน เขาเจ้าไถทีไหม พอกับปูนไปกับปูนน้ำคลองพี่น้อง นะครับ อืม บ่ค่อยมันพี่น้อง ต้องขออภัยด้วยครับพี่น้องรถ <coughs> รถเครื่อง ไกลไปไกลมากมื้อนี้เขาเจ้า ไปกวดสารวัตรครับมันใกล้เข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวแจ็คบ่ได้ไปครับเพราะว่าติดภารกิจพี่น้อง นะครับ ครับผมครับพี่น้องครับต้องกราบขออภัยครับที่ผมตัดออกมาจากคลิปนี้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ครับฟ้ามันเหลี่ยมครับพี่น้องฟ้ามันห้องผมก็เลยแบบ ต้องปิดไปก่อนนะครับพี่น้อง จังไดก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องสู้ผู้ทุกคนครับที่อยู่ในเมืองไทยของครับบ่ว่าอยู่หม่องใดก็ช่างครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงใจให้ครับพี่น้องเพื่อที่ต่อสู้กับโรคร้ายผ่านไปได้พี่น้องนะครับดูแลเจ้าของดูแลลูกหลานเฮานะครับ ให้ป้องกันเจ้าของไว้ครับให้ผ่านไปให้ผ่านวิกฤตโรคร้ายไปได้พี่น้องครับ บ่าวแจ็คก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้จะได้ก็ขอฝากติดตามช่องบ่าวแจ็คเมืองยศ Channel ครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับนะ เอาไว้คลิปหน้าครับบ่าวแจ็คสิมันยังเฮ็ดให้พี่น้องกินนะครับก็คอยติดตามต่อไปนะครับ มีคอมเมนต์หยังเข้ามาก็อยากให้บ่าวแจ็คให้ยังกินก็คอมเมนต์มาพี่น้องนะครับบ่าวแจ็คก็สิอ่านเบิ่งทุกทุกคอมเมนต์นะครับผม เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้องพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ